รองศาสตราจารย์มหาจุฬาลงกรณ์นำคณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเข้ารับประดับปีกพลร่มสัมพันธ์กิตติมศักดิ์และเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่คณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ตลอดถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกนิตศรีทองผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาการพัฒนาสังคมมหาจุฬาลงกรณ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์และเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเข้าร่วมพิธีประดับเครื่องหมายปีกพลร่มสัมพันธ์กิตติมศักดิ์ดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้ดร.วสันต์ ริมรัตนภัทรกุลดร.สุวรานาคยศดร.ศักดิ์ชัยสกบูชาดร.เผด็จจงสกุลสิริดร.นาถนภางโพไพจิตรดร.สร้อยบุญสายทองดร.สุทธิดาพาดลิศดร.ธนาทิพย์ฮัตนาวรีดร.ขวัญชนกเหล่าสุนทรดร.ณัฐพัฒน์อ่ำพันธ์ดร.สุรัตน์พักน้อยนายจามยุ่นลุงเฮืองนายดาวเหนือบุตรศรีทาและหนึ่งในนั้นมีดร.ชัชวาลแก้วกระจายนายกสมาคมเหยี่ยวข่าวส่วนภูมิภาคประเทศไทยเข้าร่วมประดับปีกพลร่มสัมพันธ์กิตติมศักดิ์ในครั้งนี้จากพลตรีเดชาศรีมงคล ผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษเพื่อแสดงสัญลักษณ์การเข้าร่วมกิจการเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจต่อกิจการด้านการทหารและความมั่นคงของประเทศช่วยให้เกิดแนวคิดและแนวปฏิบัติในเชิงบูรณาการแบบองค์กรรวมของการบริหารราชการจากทุกภาคส่วนณหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเข็มพัชรกิติยาภา เป็นเครื่องหมายแสดงขีดความสามารถพิเศษของทหารพลร่มที่พวกเราภาคภูมิใจเครื่องหมายมีสัญลักษณ์รูปบอลลูน อยู่ตรงกลาง โดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเกียรติประวัติที่พวกเราภาคภูมิใจคือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรง กระโดดร่มจากบอลลูนเป็นพระองค์แรกและพระราชทานนามของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีให้เป็นชื่อของบอลลูนซึ่งนับว่าเข็มพัชรกิติยาภาที่ประดับให้ท่านในวันนี้ ในนามของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับการประดับเครื่องหมายพลร่มสัมพันธ์กิติมศักดิ์หรือเข็มพัชรกิติยาภาของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในครั้งนี้ เข็มพัชรกิติยาภาเป็นเครื่องหมายแสดงขีดความสามารถพิเศษของทหารพลร่มที่พวกเราภาคภูมิใจ เครื่องหมายมีสัญลักษณ์รูปบอลลูนอยู่ตรงกลาง โดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นหน่วยแรกของเอเชียที่ใช้บอลลูนทำการกระโดดร่ม เกียรติประวัติที่พวกเราภาคภูมิใจ คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงกระโดดร่มจากบอลลูนเป็นพระองค์แรกและพระราชทานนามของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีให้เป็นชื่อบอลลูนจึงนับว่าเข็มพัชรกิติยาภาที่ประดับให้ท่านในวันนี้เป็นเครื่องหมายทางทหารชนิดเดียวที่ใช้พระนามของพระบรมวงศานุวงศ์เป็นชื่อของเครื่องหมายในนามของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ขอให้ท่านได้ภาคภูมิใจในเครื่องหมายที่ได้รับมอบนี้เช่นเดียวกับพวกเราทหารพลร่มทุกคนและนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกท่านคือสมาชิกกิตติมศักดิ์ของทหารพลร่มอันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราจะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน